หนี้ครัวเรือนเนี่ยกำลังเป็นปัญหาสำคัญนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มครัวเรือนฐานรากของไทย งานวิจัยของเรานะคะที่เราพยายามที่จะศึกษาสภาพเศรษฐกิจการเงินของครัวเรือนเกษตรกรไทยเนี่ยนะคะกว่า 6 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศเนี่ยเราไปใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ร่วมกับการลงพื้นที่ภาคสนามนะคะ กว่า 90% ของครัวเรือนเกษตรเนี่ยมีหนี้สินนะคะ แล้วก็หนี้สินเนี่ยมีปริมาณมาก ต่อครัวเรือนเนี่ยมีหนี้สินอยู่ประมาณ 450,000 บาทเลยทีเดียว ถ้าเรามองทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณหนี้ของครัวเรือนเกษตรเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากที่หนี้เดิมก็จ่ายไม่ได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความต้องการที่จะกู้หนี้ใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทบกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยเกิดเป็นวงจรหนี้ขึ้นมา มี 3 ปัญหาสำคัญที่ทำให้การบริหารจัดการเงินของครัวเรือนเกษตรเนี่ยทำได้ยากกว่าครัวเรือนกลุ่มอื่นๆนะคะ 1 ก็คือเขามีรายได้น้อย ไม่พอจ่าย ไม่พอชำระหนี้ และที่สำคัญก็คือไม่พอเก็บเอาไว้ต่อทุนในปีหน้า 2 รายได้ที่ได้มาเนี่ยไม่สม่ำเสมอ ตรงนี้เราพบว่ากว่า 60% ของครัวเรือนเนี่ยนะคะ อย่างน้อย 3 เดือนต่อปีเนี่ยจะมีปัญหาสภาพคล่อง ก็คือรายได้ที่ได้มาเนี่ยไม่พอที่จะจ่ายเป็นรายจ่ายประจำ แล้วก็ 3 รายได้ที่ได้มาเนี่ยผันผวนสูงไม่แน่นอนนะคะ ซึ่งก็มาจากความเสี่ยงในการทำการเกษตรเอง แล้วก็ความเสี่ยงจากการทำงานนอกภาคเกษตรด้วย จริงๆแล้วเนี่ยบทบาทภาคการเงินเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากนะคะในการช่วยเหลือครัวเรือนเกษตรกรได้ให้เขาบริหารจัดการเงิน ปัญหาสำคัญก็คือครัวเรือนเกษตรไทยบ้านเราเนี่ยยังไม่สามารถใช้เครื่องมือทางการเงินที่เหมาะสมได้ในการแก้ปัญหานี้ ครัวเรือนเกษตรออมน้อย การทำประกันภัยที่คุ้มครองความผันผวนของรายได้ยังมีไม่พอนะคะในเรื่องของภัยพิบัติหรือในเรื่องของการตลาดต่างๆ ตอนนี้ครัวเรือนเกษตรไทยเนี่ยหลักๆเนี่ยจะใช้สินเชื่อนะคะเป็นนกลไกในการบริหารจัดการเงิน แต่ตลาดสินเชื่อเพื่อเกษตรกรไทยเนี่ยก็ยังทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพนัก ปัญหาที่ 1 ก็คือเรื่องของความไม่สมมาตรไม่สมบูรณ์ของข้อมูลนะคะ ระหว่างเกษตรกรเองและก็สถาบันการเงิน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสถาบันการเงินเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปล่อยสินเชื่อได้อย่างเพียงพอ แล้วก็ได้อย่างเหมาะสมตามศักยภาพตามความเสี่ยงของเกษตรกรได้ 2 ก็คือสัญญาในการชำระหนี้หรือการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ตรงตามศักยภาพของเกษตรกรมากพอนะคะทำให้การชำระหนี้เนี่ยให้สามารถหมดไปได้หรือการปลดหนี้เนี่ยอาจจะทำได้ยากค่ะ 3 ก็คือเรื่องของความตระหนักรู้ทางการเงินของครัวเรือนเกษตรที่อาจจะมีไม่มากพอทำให้ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการเงินได้ ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการหนี้ได้ แล้วก็ปัญหาสุดท้ายก็คือนโยบายภาครัฐเอง ที่อาจจะทำให้เกิดแรงจูงใจที่บิดเบี้ยวทำให้ครัวเรือนอาจจะไม่อยากที่จะชำระหนี้คืนได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งที่เราศึกษาก็คือนโยบายพักหนี้ของภาครัฐนะคะที่ทำกันอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ครัวเรือนเกษตรที่อยู่ในโครงการพักหนี้เนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะมีหนี้เสียสูงกว่าครัวเรือนที่ไม่ได้อยู่อย่างมีนัยสำคัญ เขามีแนวโน้มที่จะสะสมหนี้โดยที่มีอัตราเร่งเนี่ยสูงกว่าครัวเรือนที่ไม่ได้อยู่ในโครงการ โจทย์สำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจการเงินของครัวเรือนฐานรากของไทย ก็คือว่าจะทำอย่างไรนะคะที่ทำให้ครัวเรือนสามารถใช้เครื่องมือทางการเงินที่เหมาะสมนะคะมาช่วยบริหารจัดการการเงินของเขาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันทางการเงิน สร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะหรือว่าการเข้าถึงทุนเพื่อเพิ่มโอกาสในการเพิ่มศักยภาพ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมคิดแล้วก็มาร่วมหาคำตอบด้วยกันนะคะในงานสัมมนาวิชาการธนาคารแห่งประเทศไทยในปีนี้ค่ะ